ส่วนวงการฟุตบอลต่างประเทศนะคะตอนนี้ค่ะก็พบตัวเจ้าหนูน้อยที่ใส่เสื้อของเมสซี่ที่เป็นถุงพลาสติกแล้วก็เขียนชื่อเมสซี่ที่เมสซี่เขาเคยประกาศหาในโลกโซเชียลแล้วแหมมันไวจริงๆโลกออนไลน์สมัยนี้ค่ะ สถานีโทรทัศน์เคอร์ดิสถาน 24 TV นะคะออกมาบอกว่าพบตัวหนูน้อยค่ะที่เอาถุงพลาสติกมาทำเป็นเสื้อฟุตบอลลายทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วก็เขียนชื่อเลโอเนล เมสซี่กองหน้าของทีมบาร์เซโลนาไว้ที่ด้านหลังโดยพบที่เมืองโดฮุตประเทศอิรักค่ะ หลังจากที่เลโอเนล เมสซี่ก็ประกาศตามหาเด็กน้อยคนนี้ผ่านโลกออนไลน์หรือว่า Twitter ของตัวเอง โดยเจ้าหนูน้อยคนนี้นะคะชื่อว่าโฮมิดค่ะก็เล่าค่ะว่าถ่ายรูปนี้ไว้ตั้งแต่เมื่อ2ปีที่แล้วก่อนที่เว็บไซต์กีฬาของประเทศตุรกีจะนำรูปไปแชร์แล้วก็ยังบอกด้วยว่าชื่นชอบดาวเตะอาร์เจนตินาเป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งหลังจากเจอตัวนะคะสถานีโทรทัศน์ช่องนี้ก็เชิญตัวโฮมิดมาสัมภาษณ์มอบเสื้อของบาร์เซโลนาให้แล้วก็ถ่ายรูปกันอย่างมีความสุขค่ะ นอกจากนั้นนะคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจบเกมลีกที่บาร์เซโลนาบุกไปชนะมาลาก้า2-1 เลโอเนล เมสซี่กองหน้าของทีมบาร์เซโลนาก็ทำเรื่องน่าประทับใจสุดๆค่ะเมื่อเข้าไปสวมกอดเจ้าหนูแฟนบอลคนหนึ่งที่วิ่งฝ่าเจ้าหน้าที่สนามลงมาในสนามพร้อมกับยังมอบเสื้อแข่งของตัวเองให้กับเจ้าหนูน้อยตามคำขอก่อนที่สุดท้ายนะคะการ์ดของสนามก็จะมาคุมตัวแฟนบอลเจ้าหนูน้อยคนนี้ออกไปคนนี้แหละค่ะเสื้อขาวคนนี้เลย ซึ่งการได้กอดแล้วก็ได้เสื้อของนักเตะขวัญใจของตัวเองก็ทำเอาเจ้าหนูแฟนบอลคนนี้ปลื้มสุดๆในตอนนี้นะคะบาร์เซโลนาก็มีคะแนนเป็นจ่าฝูงในศึกลาลิกาสเปนค่ะมี48คะแนนเท่ากับแอตเลติโกมาดริดนะคะแต่ว่ามีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าและก็ลงสนามน้อยกว่า1นัดด้วยค่ะ